สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ อันนี้ก็เอาบรรยากาศนะคะ วันหยุดที่ผ่านมามาฝากเด้อจ้า เพิ่งได้มีโอกาสทำคลิปนะจ๊ะ อันนี้ก็พาเด็กๆไปตกปลาจ้า ที่บ้านสวนคุณย่าค่ะ ปลาย่าก็เลี้ยงไว้นะคะ แบบหลายเลยเด้อจ้า อุ้ย
บรรยากาศ
ตกบ่ได้กันได้เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็กินปลานะคะ ริมสระเลยจ้า เด็กน้อยควนจวดๆ แบบหอมเลยค่ะ สดๆเลยค่ะ นี่จ้ำแจ่วนะคะ กินข้าวเบิดเป็นติ๊บพุ้นน่ะ เด็กสมบูรณ์ค่ะ ทุกคนค่ะ โอ้โห เลิศมากเลยค่ะ เมนูนี้ ภัตตาคารบ้านทุ่งค่ะ มาเด้อจ้า มากินข้าวป่านำกันจ้า มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วผลงานของพี่กับน้องเพิ่นค่ะ สาวหล่าแอนพี่เพิ่นทำน้ำจิ้มมาแบบเลิศเด้อ ระหว่างกินเพิ่นก็สนทนากันกับคุณปู่นี่ค่ะ ส่วนคุณแม่ก็หาไส้เดือนด้วยความยากลำบากนะคะ ยากกว่าตกปลาก็คือหาไส้เดือนนี่แหละจ้า โอ้ย เซาหอบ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  เมื่อยหลาย <laughs> บ่ฮู้ติว่าเฒ่าแล้วนะจ๊ะ โอ้จ้า เสร็จแล้วเราก็จะไปทำภารกิจตกปลานะคะ ทั้ง 2 วันเลยค่ะ กินปลานะคะ แบบเลิศมากค่ะ เมนูที่ไม่ต้องซื้อเลยจ้า ไม่เสียตังค่ะ เพราะว่ามาลักเอาปลาแม่ย่าเด้อจ้า อย่าปาก อย่าปาก ไปจ้า เสร็จแล้วเราก็จะไปทำการหมักนะคะ เพื่อนึ่งปลานะจ๊ะทุกคนค่ะ วันนี้เด็กๆบอกว่าอยากกินนึ่งปลา อีแม่ก็จัดไปนะคะ หมักไว้นะคะ หมักใส่ตะไคร้นะคะ กระเทียมนะคะ ข่าโขลกร่วมกันหมักทิ้งไว้นะคะ ใส่เกลือใส่ชูรสลงไป แล้วก็เราก็ไปตั้งเตานะคะ ให้น้ำเดือดก่อนนะคะ แล้วก็เอาปลาลงไปนึ่ง รองพื้นด้วยตะไคร้ นี่ค่ะ บรรยากาศริมสระนะคะ โอลิมปิกหลายเด้อจ้า เป็นตามานะ
นี่ค่ะ หลังจากที่เราตกปลาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาให้อาหารปลากันค่ะ จะได้โตไวๆ จะได้ทันกินค่ะ เด็กน้อยกินเก่งมากเลยจ้า โอ้ยโอ้ย รีบโตนะปลาเอ๋ย ถึงแล้วค่ะ นี่จ้า ทุกคนค่ะ เรามาให้อาหารปลากันจ้า น้องมด โอ้ น้องโฟ <laughs> กับพี่เขา เอาเลยจ้าเด็กๆ หว่านโคบลงไปเลย เออ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเด้ สวยงามมากเลย โอ้โหย นี่ค่ะ เป็ดน้อยก็เริงร่าเล่นน้ำจ้ะทุกคนค่ะ
เป็ดสองตัว
เป็ดสองตัว พอได้
ที่เหลือโดนหมากัดหมด
พอได้เก็บไข่เป็ดค่ะ
เก็บไข่เป็ดหรือเก็บไข่ไก่งวง
ทั้งสองเลยค่ะ
ไข่ไก่งวงสีสวยเนาะ
ครับ
ง่ายด้วย
ครับ ค้อนแม่อีก ทำหน้าค้อนอีก เดี๋ยวถือค้อน เดี๋ยวถือค้อนนี่
โอ้ย ทำไมมันตักยากเลย
หว่านเร็วๆ จะไปทำอาหารแล้ว ปลาจะว่า แม่นึ่งปลาไว้อยู่ค่ะ ใช่ ไม่ได้ไหม้ เดี๋ยวมันจะเปื่อยเกินลูก ไป
บ๊ายบาย รอดูค่ะ แต่งง
ไป ต่อไปเราจะไปทำอาหารให้ไก่งวง EP ต่อไป เทเลยครับ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ